อันนี้ก็เป็นห้องที่เราอยู่มา 4 ปีนะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้มีความจำเป็นที่จะต้องย้ายออกแล้วก็เปลี่ยนงาน ก็เลยตั้งใจจะถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อที่ว่าเราจะได้ อยู่ในความทรงจำของกันและกันตลอดไป เดี๋ยวเราจะขอเปลี่ยนมุมของ อันนี้ก็เป็นสภาพโดยรวมในห้องนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราเปลี่ยนมุมกล้องให้มาเป็นมุมที่มองภาพได้กว้างมากขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นห้องสตูดิโอขนาดไม่ใหญ่เนาะ คิดว่าไม่น่าถึง 30 ตารางเมตรอะ อาจจะแค่แบบ 20 นิดๆด้วยซ้ำนะคะ ก็ให้ดูรอบๆห้องก่อน นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นห้องแบบเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ไม่มีแบ่งโซนห้องอะไรนะคะ ส่วนตรงท้ายห้องก็จะเป็นระเบียง ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไป แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ที่จริงแล้ววันนี้ก็ ไม่ได้จัดห้องเนาะ เพราะว่าใกล้จะย้ายออกแล้วนะคะ มันก็อาจจะรกไปสักนิดนึง แต่ว่าก็ จะได้เห็นภาพจริงกันนะคะ ทีนี้เรามาดูที่โซนแรกนะคะ หลังจากเดินเข้ามาในห้องเนี่ย เราก็จะเจอตู้ไม้ตู้นี้นะคะ ตั้งขวางอยู่นะคะ เรา จัดให้ตู้ไม้ตู้นี้ มาช่วยกั้นโซนนะคะ ระหว่างโซนสกปรก แล้วก็โซนสะอาดด้านในห้องนะคะ คือเราทำงานโรงพยาบาล เวลาเราเข้าไปหาคนไข้หรืออะไรต่างๆเนี่ย จริงๆเรามีการเปลี่ยนชุดอยู่แหละ แต่ว่าบางทีการที่เราใส่ชุดยูนิฟอร์มของเราซึ่งค่อนข้างสะอาดน่ะ สะอาดเมื่อเทียบกับชุดที่เข้าไปแบบดูแลคนไข้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ พอกลับมาถึงห้องอะเราก็ยังรู้สึกว่ามันอาจจะสกปรกได้อยู่ เราก็เลย ตั้งให้มีจุดถอดชุดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นถังสำหรับเราใส่ผ้าซักนั่นแหละว่าง่ายๆนะคะ พอเข้ามาในห้องปุ๊บเนี่ย เราก็จะถอดเสื้อผ้าแล้วเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเอาเสื้อชุดอยู่บ้านนะคะ จาก เขาเรียกอะไรอะ ราวตากผ้า จริงๆมันไม่ใช่ราวตากผ้าเนาะ เหมือนกับราวพาดผ้านะคะ ตรงนี้นะคะ พวกกระเป๋าแต่เดิมเนี่ยมีตะขอ2อันนะคะ แต่ว่าอันนี้มันหลุดไปแล้วอันนึงนะคะ ก็แขวนกระเป๋าตรงนี้ นี่แอบเห็น กระเป๋าเดินทางก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ เราก็จะถอดเสื้อผ้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดอยู่บ้านตรงนี้นะคะ แอบมีเครื่องชั่งน้ำหนัก <laughs> นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ พวกของกุ๊บกิ๊บก่อนออกจากห้องเนาะ พวกกุญแจแว่นตาอะไรเงี้ย ก็จะมีจุดวางอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น อยากจะเรียกว่าเป็นโซนสกปรกก่อนที่จะเข้าไปในห้องนะคะ ถัดมานะคะ ด้านขวามือของจุดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็นโซนทำครัวค่ะ แต่ก่อนเราอะทำกับข้าวไม่เป็น แต่หลังจากช่วงโควิดเนาะ คนอื่นเขาเริ่มทำกับข้าวกัน เพราะมันออกไปหาข้าวกินข้างนอกไม่ได้ พอเริ่มแล้วหยุดไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นมีโซนทำครัวที่ค่อนข้างครบครันโซนหนึ่งนะคะ ก็ที่ค่อนข้างภูมิใจที่สุดเนาะก็คือ เคาน์เตอร์ทำครัว ควรจะเรียกแบบนี้ไหม ที่จริงแล้วมันคือเป็นแบบเหมือนตู้ใส่เอกสารเลยอะค่ะ ถ้าใครแบบทำงานเอกสารเลยเนาะ ก็จะเห็นตู้ไอ้หน้าตาแบบนี้บ่อยๆ มันเป็นตู้ใส่แบบ แฟ้มเอกสารหนาๆหนักๆเลยค่ะ แต่ตอนที่เราไปหาเคาน์เตอร์ทำครัวเนี่ย คือมันเป็นห้องพักของราชการเนาะ เราไม่สามารถดัดแปลงอะไรได้ ในความคิดตอนนั้นก็คืออยากจะหาโต๊ะที่มันเรียบๆ แล้วก็ทนความร้อนได้ แล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะๆ แต่พอไปดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีโต๊ะแบบนั้นให้หาซื้อ ได้ง่ายนักนะคะ แต่ดูไปดูมาก็กลายเป็นว่าจบที่ตู้ใส่เอกสารอันเนี้ย เพราะว่ามันเป็นเหล็กเนาะ นะคะ เป็นเหล็ก ทนความร้อนได้ แล้วก็รับน้ำหนักได้ ก็เรียกได้ว่าเหมาะกับการเอามาทำเป็นเคาน์เตอร์ทำครัวมากค่ะ ถ้าใครชอบทำครัวก็จะจำอันนี้ได้ อันนี้เป็น เตาซัมซุงนะคะ 2หัวเนาะ อันนี้แพงมากเลย <laughs> พอได้ค่าเสี่ยงภัยมาตอนนั้นเครียดมากเลยค่ะ ทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอน ก็เอามาซื้อเตาค่ะ เดี๋ยวให้ดู ส่วนอันนี้เนี่ย จริงๆแล้ว อันนี้นะคะ อันนี้เป็นโซนเก็บเครื่องปรุงนะคะ ตัวกล่องเนี่ยเราซื้อมาจาก Shopee มันเป็นกล่องแบบ จริงๆมันเป็นกล่องเก็บรองเท้าอะค่ะ แต่เราเห็นว่าวัสดุอะมันทำมาได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นแบบใสๆเนาะ เราอยากจะ ได้กล่องแบบใสๆสำหรับแยกเก็บอุปกรณ์ เอ้ย โทษที แยกเก็บวัตถุดิบแบบพวกของแห้งเครื่องปรุงอะไรเงี้ย นะคะ ต่างๆเนาะ พอเห็นแล้วจะได้แบบหยิบใช้ง่าย แล้วก็ไม่ลืมด้วยว่าตัวเองอะเคยซื้ออะไรมาแล้ว เพราะมันใสเนาะ เราก็จะเห็นว่าเรามีอะไรอยู่บ้างนะคะ ให้ดูชัดๆ โอ้ ดูลมลุกคลุกคลานมาก อาจจะดูแบบเละเทะเล็กน้อย เพราะว่าใช้งานจริงนะคะ มาต่อที่แบบโต๊ะทำครัวเลย อันนี้อาจจะมีหลายคนอยากเห็น อันนี้มันเป็นเตาซัมซุงนะคะ คนชอบทำครัวน่าจะรู้จักเดี๋ยวนะ เราอาจจะถือมือเดียวไม่สะดวก คือตัวเตาอะค่ะ มันจะแบ่งขาย ระหว่างตัวเตา กับตัว ถาดและฝาปิด ถาดและฝาปิดมันจะเป็นอย่างนี้ ถาดจะเป็นอย่างนี้นะคะ คือมันใช้สำหรับปิ้งย่างทำแพนเค้กอะไรต่างๆนะคะ แต่ถ้าไม่อยากซื้อตัวถาด กับฝาปิดเนี่ย ซื้อแค่เตาก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าแค่เตาเนี่ยมันก็ ใช้งานได้แล้วนะคะ แต่ถ้าซื้อเตากับฝาปิดก็จะทำให้ดูหรูหราไฮโซ ดูน่ารัก น่าใช้ อะไรทำนองนั้นแหละนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของมันน่ะ มันจะมีฟังก์ชัน สำหรับปิ้งย่างด้วย คือเตาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบสองหัวนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าสู่โหมดปิ้งย่างเนี่ย มันจะปล่อยความร้อนออกมาในสองหัวเนี่ยเท่าๆกันนะคะ แต่ว่ามีบางโหมดที่มันจะบอกว่าซ้ายเป็นเนื้อขวาเป็นผักอะไรเงี้ยก็มี หรือว่าบางโหมดแบบสำหรับทำแพนเค้กอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน นะคะ ส่วนหม้อเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษ แต่จะบอกว่าชอบหม้อนี้มากเลยค่ะ ไม่รู้อ่านว่าอะไร ชาโรด อะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นหม้อนี่แหละ แต่ว่าตัวเนื้อของมันเนี่ยค่ะ เป็นแบบ เป็นเนื้อ แบบ เอ๊ะ เบรนบอกคนเรียกว่าอะไร ที่มันไม่ติดกระทะเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะเราก็เลยสามารถใช้ หม้อลักษณะเนี่ย ซึ่งดูเหมือนเป็นหม้อต้มเนี่ย ทำอย่างอื่นที่น้ำมันกระเด็นเยอะๆได้ด้วยนะคะ ให้ดูอีกครั้ง เพื่อคนงงนะคะ นี่เป็นถังใส่ข้าวสาร นะคะ ดูกันอีกครั้ง โอเค เรามาต่อกันที่โซนถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือเดินเลย โซนสกปรกกับโซนครัวเมื่อกี้มาเนาะ แล้วก็หันหน้ามาหาทีวีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ไม้ที่เราเห็นกั้นโซนสกปรกกับโซนสะอาดเมื่อกี้นะคะ ก็เราเป็นสาวกเดอองเกรนะคะ เราก็เป็นสาวกน้องโชมาอุโนะซึ่งเป็นนักสเก็ตด้วยนะคะ ก็จะมีของสะสมอะไรเงี้ยมากมายเลย ถ้าเกิดว่าใครแบบ ติดตามวงการเจล็อกเนาะ น่าจะรู้จักอันเนี้ย อันนี้ คือกว่าจะได้มันมานี่ยากมากเลยค่ะ ไม่บอกนะว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ใช่หมื่นเดียวแน่นอน กลับมาที่เดิมก่อน โอเคนะคะ ที่จริงแล้วตู้ไม้อันนี้นะคะ เป็นตู้ไม้สั่งทำ ตอนนั้นเนี่ยมีความใฝ่ฝันว่าแบบอยากจะมีตู้ไม้สำหรับเก็บ ของสะสมของตัวเองเนาะ ก็เลยเขียนแบบไปให้ช่างไม้ที่เคยซื้อ อันนี้ แท่นวางโทรศัพท์ เอ้ย แท่นวางทีวีนะคะ ให้เขาช่วยทำให้นะคะ มันก็เลยเป็นตู้ไม้ที่ออกแบบมาสำหรับการวาง CD DVD ต่างๆนะคะ ส่วนตู้ไม้ ส่วนไม้ชั้นวางทีวีไม้นะคะ อันนี้ ก็มาจากช่างคนเดียวกันนะคะ ใช้ไม้เนื้ออ่อนทั้งคู่เนาะ เราเห็นหลายๆท่านเวลาแต่งห้องอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะชอบใช้แบบ เฟอร์นิเจอร์ไม้เนื้ออ่อนนะคะ ตอนแรกเราก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าพอมาใช้จริงๆอ่ะ เวลาเช็ดทำความสะอาดอ่ะ มันค่อนข้างยากเนาะ แล้วก็มันอาจจะแบบขึ้นราได้ง่ายด้วย เราไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหม อาจจะเพราะว่าจังหวัดนี้ค่อนข้างชื้นด้วย นะคะ หลังจากนั้นน่ะพอเราใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้2ตัวนี้มาสักระยะหนึ่ง เราก็รู้สึกว่าอยากจะได้เฟอร์นิเจอร์ไม้ที่มันเป็นไม้เนื้อแข็งบ้างนะคะ เราก็เลยไปสั่งทำโต๊ะไม้ตัวนี้มาค่ะ โต๊ะไม้ตัวเนี้ย เนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่ที่มีชื่อเสียงเรื่องไม้สักนะคะ เราก็เลยให้เขาว่าช่วยทำโต๊ะไม้ธรรมดาธรรมดาสำหรับนั่งกินข้าวดูทีวี แต่ว่าเป็น ความขนาดที่เราชอบนะคะ จากไม้สัก ซึ่งเจ้าของร้านก็สอบถามแล้วว่า แล้วอยากได้ไม้สักเก่าหรือใหม่ แต่หลังจากที่สอบถามเขาหลายๆทีแล้วก็เลยอยากได้ไม้สักเก่านะคะ จริงๆอันนี้น่าจะเป็นไม้สัก เก่า เป็นแผ่นไม้ตั้งแต่สมัยสารวินยังมีสัก นะคะ อันนี้เนาะ ก็จะเป็นลายเนื้อไม้สักนะคะ โดยที่พอเห็นที่เป็นขาวๆเนี่ย คือเราสั่งให้เขาว่าสั่งทำแบบ ลายเสี้ยนขาวนะคะ ซึ่งพอเขาทำเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะต้องทำการขัดสีให้เป็นลายเสี้ยนขาวอีกทีนึง ซึ่งสีเนี้ยเป็นสีที่ทำยากหายากนะคะ แต่โดยรวมแล้วเราชอบมาก ชอบมากๆมากๆเลยค่ะ โอเค พอหันหลังกลับมาจากจุดเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ คือตู้นี้เป็นตู้ที่มากับห้องนะคะ ที่จริงจะบอกว่ามันเป็นไม้กระดานเด้อ แต่ว่าเขาแบบทำไม้ ไม่ใช่ไม้กระดานเขาเรียกไม้อะไร ไม้อัดนะคะ แต่ว่าเขาทำไม้อัดให้แบบเป็นลวดลายเหมือนกับไม้สักเนี่ยค่ะ ทำให้มันดูเข้ากับเฟอร์นิเจอร์เมื่อกี้มาก หรือพูดอีกแง่หนึ่งก็คือเราตั้งใจสั่งทำเฟอร์นิเจอร์เมื่อกี้ให้คล้ายกับอันนี้ เราจะเปิดข้างในให้ดูนิดนึง ซึ่งมันรกมาก แต่เราคิดว่ามันเป็น utility ที่ดีนะ โอเค ก็คือตู้นี้นะคะ เป็นตู้สำหรับเก็บของ นะคะ เก็บแม้แต่ เครื่องดูดฝุ่นกับ ถังน้ำนะคะ ก็เลยทำให้ห้องดูแบบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ ส่วนตู้พวกนี้ก็จะเก็บพวกของ ที่เราซื้อมาตุนเอาไว้ จริงๆเราเป็นคนไม่ชอบตุนของเยอะเนาะ เพราะมีความรู้สึกว่าน้ำยาล้างจานแชมพูสบู่อะไรเงี้ย หมดก็ไปซื้อได้ คือเราเห็นอยู่แล้วแหละว่ามันใกล้หมด เราก็สามารถวางแผนที่จะไปซื้อได้ ก็เลยตุนไม่เยอะ ในลิ้นชักก็เลยอาจจะมี ซื้อมาตุนกรณีแบบซื้อ1แถม1หรืออะไรแค่นั้นเองนะคะ ก็เลยทำให้เราพบว่า เฮ้ย สบู่แชมพูพอใช้คนเดียวอะที่จริงซื้อมา ขวดหนึ่งนี่คือใช้ได้นานมากเลยค่ะ 6 เดือนอะไรเงี้ยได้เลยอะ ส่วนตู้นี้นะคะ จะขออนุญาตเปิดแค่ด้านเดียว แล้วก็ไม่เห็นเยอะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าของเรา นะคะ คือจะเห็นว่า เอ้ย เหมือนเสื้อผ้ามันจะน้อย โอ้ย เขิน แต่ว่าเราชอบแบบพับมากกว่าค่ะ พับแบบ คอนโดมาริเอะอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแบบโซนสกินแคร์นะคะ ก็มีหลายอันที่รู้สึกปลาบปลื้ม ถ้ามีโอกาสคงจะรีวิว แต่ว่าที่ปลื้มมากจริงก็คือ นี่ Advanced Night Repair ค่ะ นะคะ โอเค ออกมาก่อน ตู้รกมากเขินอายเลยอะ โอเค โซนต่อมานะคะ เป็นโซนเตียงนอนเนาะ แต่ก่อนเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับที่นอนเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงหลังมานี้แบบนอนหลับไม่ค่อยสนิท ก็เลยแบบ ไปสรรหาอะไรที่คนก็ชอบใช้กันมาบ้าง เช่น แบบ topper อย่างงี้เนาะ แล้วก็แบบผ้าปูอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็น ผ้าปูที่นอนเนื้อผ้าฝ้ายนะคะ ของยี่ห้อหนึ่งที่ขายในเน็ตเนี่ยแหละนะคะ ก็นุ่มดีแต่ก็ยังรู้สึกว่ามีช่วงหน้าร้อนมันออกจะร้อนไปนิดนึงนะคะ ชอบแบบเนื้อผ้าซาตินมากกว่า นะคะ แต่การที่ตั้ง ให้ความสำคัญกับอุปกรณ์ในการนอนเนี่ย ก็ทำให้คุณภาพในการนอนหลับมันดีขึ้นจริงๆนะคะ น้องเป็ดน้อย เอ้ย น้องไก่น้อย อันนี้ก็คือเคยไปร้านแบบเย็บปักถักร้อยร้านหนึ่ง แล้วก็เห็นเขาทำน้องไก่น้อยแบบนี้ แต่เป็นตัวเล็กกว่านี้ค่ะ รู้สึกชอบมากก็เลยขอเขาแบบสั่งทำนะคะ แล้วเขาก็ทำมาให้ใหญ่เลย ตกใจ มาต่อกันที่โซนเกือบสุดท้ายของห้องแล้วนะคะ โซนตู้หนังสือ อันนี้อยู่ปลายเตียงนะคะ ก็เราจัดหนังสือตามสีหนังสือนะคะ ก็จะเห็นว่ามันแบ่งกันเป็นตามสีเนาะ คือหนังสือไม่เยอะแล้วก็จัดแบบนี้ได้ มันดูสวยดี ยกเว้น ตู้สุดท้ายเนาะ <laughs> อาจจะมั่วๆนิดนึง นะคะ ตู้หนังสือตู้เนี้ย คนทำคนเดียวกับโต๊ะไม้สักเมื่อกี้นะคะ ใช้ไม้สักทำเหมือนกันนะคะ เป็นไม้เนื้อเก่าเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราให้เขาคัดเลือกให้เนื้อไม้อะสีคล้ายกับโต๊ะเมื่อสักครู่นี้ เพราะฉะนั้นมันก็ จะทำสีเสี้ยนขาวเหมือนกันนะคะ คือชอบมาก คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงแหละ ชอบมากๆมากๆมากๆโต๊ะกับตู้เนี่ยคือคิดว่าเปลี่ยนที่ทำงานหรือว่าเปลี่ยนที่อยู่อีกกี่รอบก็คงจะไม่ขายหรือว่าทิ้งไปไหนนะคะ แล้วก็ผู้รู้หลายๆคนเขาก็บอกว่ามันเป็นไม้สัก เก่า แบบของป่าแถวนี้อาจจะเป็นรุ่นท้ายๆแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เก็บไว้เถอะนะคะ ส่วนรูปนี้เนาะ อันนี้ซื้อมาตอนไปเที่ยวอียิปต์นะคะ เราจำความหมายไม่ค่อยได้แล้ว ถ้าเกิดว่าท่านใดจำความรู้ความหมายอันนี้ก็ มาแชร์ความรู้ได้นะคะ แต่เข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกับ รูปเนี้ยนะคะ น่าจะเกี่ยวข้องกับนักษัตรฤดูกาลทั้ง4 แล้วก็ช่วงเวลา 24 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตื่นมาตอนเช้าแล้วลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็จะเห็นตู้หนังสือกับรูปนี้นะคะ โอเค ต่อมาก็เป็นโซนโต๊ะหนังสือนะคะ ก็ อันนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากเนาะ ก็โต๊ะหนังสือ กับโคมไฟนะคะ อันนี้เป็นเสื้อกะเหรี่ยงที่ เจ้าหน้าที่ขององค์กร NGO ที่เคยทำงานด้วยกันนะเขาให้เป็นของที่ระลึกก่อนจะจากกันนะคะ เดี๋ยวก็ต่อไปพาไปดูสวนหลังห้องนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขามีซ่อมแซมอะไรมันอาจจะเสียงดังนิดนึง โอเค อันนี้คือสวนหลังห้องของเรานะคะ อยู่มา4 ปีมันก็เริ่มจะกลายเป็นป่าละเด้อ ต้นไม้พวกนี้ก็มีมิตรสหายนะคะ อดอปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คงจะอยู่ด้วยกันได้อีกไม่กี่วันเนาะ พอเลี้ยงมาเองมันก็จะแบบมีอารมณ์ความรู้สึกเยอะหน่อยนะคะ ก็อันนี้เป็นชั้นวางพวกแคคตัสหรือว่าต้นไม้ที่ชอบแดดเยอะหน่อยนะคะ เนื่องมาจากว่าตอนนั้นเคยวัดแสงเนาะ แสงมันมาจากทางนี้ซะเยอะเนี่ย ทางเนี้ยแล้วก็วิ่งมาเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นจุดรับแสงที่แบบ ได้เยอะที่สุดร้อนที่สุดอะไรเงี้ย ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นน่าจะชาทองอะไรทำนองนั้นนะ แต่ว่าภาษากลางบ้านเรามันเรียกต้นเทียนหยดนะคะ ส่วนอันนี้ก็พุดซ้อนนะคะ สองต้นนี้ค่อนข้างน่าสงสาร เพราะว่าจริงๆมันควรจะเป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่เนาะ แต่เราเอามาเลี้ยงที่ระเบียง ด้วยความเอาแต่ใจของเรานะคะ ก็พยายามเลี้ยงให้ดี แต่การที่มันอยู่ในกระถางและอยู่ในระเบียงเนี่ย ก็คงทำให้มันอึดอัดประมาณนึง ส่วนนี้เป็นต้นที่ภาคภูมิใจมากเนาะ เก่งจีนนะคะ ตอนแรกเลี้ยงตั้งแต่มีต้นเดียวเท่านี้ ตอนนี้แบบแตกไป 4-5 กระถาง น่ากลัวมากจนมีคนแบบล้อเลียนว่าเป็นวัชพืชหรือเปล่า มันคงจะแบบถูกโฉลกกับเรามากจริงๆ ส่วนนี้ก็เป็นแคคตัสที่แบบเลี้ยงมาจนใหญ่มากจริงๆมันใหญ่เท่ามือนะคะ แต่ว่าในคลิปอาจจะดูเล็กไปนิดนึง ส่วนด้านล่างเป็นโซนต้นไม้ที่แบบไม่ได้ชอบแสงสักเท่าไหร่ นะคะ อันนี้คล้าขุนแผนกวักมรกต จริงๆกวักมรกตเรามีต้นเดียว แต่ว่าเลี้ยงจนกระทั่งมันโตแยกกระถางไป 3-4 กระถางแล้ว ต้นนี้จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรอะแต่ว่าเป็นต้นแรกๆที่เลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็พอมันโตอะมันดันคอหักอะเพราะมันสูงมากนะคะ อันนี้มีคนให้มาเป็นร้านอาหารที่แบบไปกินบ่อยๆ แล้วก็ถูกชะตากันนะคะ ข้างหลังก็ยังมีต้นไม้ที่ได้มาจากร้านกาแฟที่ไปกินแล้วถูกชะตากัน นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น เขานิยมเลี้ยงกันอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ ไม้โขดต่างๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นแคคตัสที่ภาคภูมิใจ นี่ก็เลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กนิดเดียวเหมือนกัน อันนี้โตมากแล้ว ส่วนนี้เป็นแบบเหมือนคล้ายๆถาดอนุบาลนะคะ แต่พอมันโตแล้วไม่รู้จะย้ายไปไหนนะคะ จริงๆเคยย้ายออกมาแล้วชุดหนึ่ง ให้คนไปหมดแล้ว ก็คลอดลูกกันมาใหม่ แล้วก็เอามาอนุบาลใหม่ก็ได้อย่างนี้นะคะ สุดท้ายนี้คือต้นกวนอิมนะคะ จริงๆต้นกวนอิมชอบน้ำมากนะคะ แต่เราอะมีปัญหาไม่ค่อยได้รดน้ำ แถมแบบยังอยู่ตรงระเบียงที่แบบมีแอร์คอมเพรสเซอร์ด้วย เราคิดว่าเขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเขาได้รับการเลี้ยงดูดีๆ เขาน่าจะแบบ พลิกฟื้น เพราะว่าตอนนี้เขาก็แตกหน่ออยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ก็ดูกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะมีบางคนที่แม่ไม่ได้พูดถึงเป็นพิเศษนะลูก แต่ว่าแม่จำได้เสมอ จริงคนนี้แอบอยู่ อันนี้เป็นกุหลาบหินที่ยังเหลืออยู่ ก่อนหน้านี้ไม่นานกุหลาบหินเกิดติดโรคก็เลยตายไปแล้ว2ต้น เสียใจมากก่อนจากกัน น้องไม่อยากไปอยู่กับคนอื่นหรือเปล่า <laughs> เต็มไปด้วยต้น จริงๆเราก็เต็มไปด้วยต้นไม้ที่ มีคนให้มา เพราะเห็นว่าเราชอบต้นไม้ แล้วก็มันขยายเผ่าพันธุ์ขึ้นมาเอง แล้วเราก็ไปแลกกับคนอื่นมา พอดูรวมๆอย่างนี้แล้วมันก็ 4 ปีที่อยู่ที่ห้องนี้เนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตจริงๆ มาพูดซึ้งอะไรในคลิปรีวิวห้องเนี่ย งั้นก็ ลากันไปด้วยครอบครัวต้นไม้ ของสวน หลังห้องของเราแห่งนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมค่ะ ก็เป็น วีล็อกคลิปแรกนะคะ ก็ไม่รู้จะได้ทำคลิปต่อไปหรือเปล่า แต่ก็เป็นคนชอบแต่งห้องแล้วก็ชอบทำต้นไม้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่จะรับน้องๆไปเลี้ยงนะคะ ญาติสนิทมิตรสหายของเราทั้งหลายที่ นัดรับกันไว้แล้วก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะคะ